เดตพาอัปเดต งานตู้ลำโพงหน่อย นี่นะ ไปชมโรงงานโบ๊ทหน่อยตื่นมาก็ออกไปเลยไม่ค่อยได้ถ่ายที่โรงงานสักทีอันนี้คือ โรงพ่นสีครับ ใกล้เสร็จแล้ว เท่สุด อันนี้ sub bass 24 นิ้ว นะครับ นี่24 นิ้ว นี่ของเบนซ์นะ พาดู ตู้เสียงกลาง เราพาดู ไอ้ที่ยังไม่ประกอบเสร็จ
กินหัวบานเหรอ
บ่ก็อยากได้เย็นๆซีดไหม
เงียบเลย
อ๋อยาน้องปวดเอวสิหายาให้น้องมันกิน
เปิดเอล
เป่าใส่น้ำให้น้องมันกินก็ได้
เอ้ เป่าใส่น้ำ
แม่นครับ
น้ำลายฟงลงแน่ แก้ว
ว้าย
อ๋อเมื่อวานมันเกิดงานมันเกิดเนาะ
ไม่กินยังวันเกิด
หมอลำก็ว่าได้ไปเบิ่ง เดี๋ยวสัมภาษณ์งานมันเกิดแล้วเลย
ยังวันเกิด
เพื่อน หมอลำก็ว่าได้ไปเบิ่ง
ยัง
อยากตายต้องผู้สาวของเพิ่นหาจากคนออกไปออกมาบ่มีความสุขซ้ำ
ไปสิไปหาไปเขาก็บ่ให้ไป
เอออะไรก็ว่าไปเฮี้ยนประตูก็ล็อกเนาะ
ว้าย โอ้ไปเนาะ
ออกก็บ่ได้ มียากหยังซ้ำสิออก อันนี้เป็นปากเหล็กนะครับ นี่ปากเหล็ก อันนี้กลางตู้ demo นะครับ ปากเหล็กก็เรากำลังใส่ปาก นะครับเป็นงานที่ทำยากหน่อยหนึ่งใช้เวลา นะครับแต่ลูกค้าได้ของดีไปแบบเต็มๆ
เดี๋ยวไปเคาะแข็งระวังบาดมือนะครับ
นะก็ มีหลายใบนะครับ อันนี้ของลพบุรี นะครับเดี๋ยวตอนเย็นลูกค้าจะเข้ามาเอา ผมว่าน่าจะได้เลื่อนพรุ่งนี้แหละ
เดินทางมากำลังเดินทางมา
ถ้า เอียงก่อน
ลูกค้าเดินทางมาไป เดินทางมาแล้ว เดินทางมาแล้วเนาะมาความไม่ไอ้ปุ๊บ
นะ แกมแน่รับรอง
ใช่